สวัสดีค่ะ พลังชี่ค่ะ MSR พลังชี่ล้านนะคะ มาฝึกเพื่อเวลาที่เรารับพลังนะ จะได้รับได้เยอะๆเลยนะคะ สิ่งหนึ่งสัมผัสสิ่งหนึ่งนะ รู้ตัวทั่วพร้อมก่อนเลย สติ MSR ว่างนะ พลังชี่ล้านนะ กุศล กุศล กุศลนะคะ ทำด้วยจิตที่เป็นกุศล เสร็จแล้วก็ เราจะสัมผัสพลังเนาะ เราจะสัมผัสพลังกันก็คือกางนิ้วมือกางฝ่ามือออกแบบนี้แล้วลองทำแบบนี้ก่อนนะ ทำแบบนี้ดูก่อนโดยที่เรายังไม่ต้องปลายนิ้วมือออกมานะ ลองทำแบบนี้ดูก่อนนะ เราจะรู้สึกนะสัมผัสถึงพลังเลยนะ แล้วพอเราค่อยๆแยกออกนะ พลังก็จะออกมาเลยเห็นไหม พลังก็จะออกมาจากฝ่ามือของเราเลยนะพวยพุ่งเยอะมาก ใส่รหัสนะ 16 หลักนะคะแต่ต้อง MSR ก่อน 3 ครั้งนะ ถ้าเราลืมใส่ MSR ข้างหน้าพลังมันจะไม่เยอะนะ ลองดูนะ MSR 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 ใส่รหัสเลยค่ะ ทุกคนจะรู้นะ ถ้าใส่ MSR 3 ครั้งนะ แล้วก็ตามด้วยรหัสพลังจะแรงมาก แต่ถ้าเราไม่ใส่พลังไม่เยอะ มาสเตอร์ก็คือ ตั้งโค้ดเอาไว้ให้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันเลยนะ ท่าแรกเลยนะคะ ลองทำอย่างนี้ดูก่อน พลังนะ ยกขึ้น ลง พลังจะตามมือของเรามาแบบนี้ พอได้แล้วเดี๋ยวเราจะย่อขานะ แยกขานิดนึงนะ แล้วก็ย่อเข่าลงไปนิดนึง ผิวๆสบายๆ ลำตัวตรงๆสบายๆนะลำตัวตรงๆสบายๆลำตัวตรงๆสบายๆลำตัวตรงๆสบายๆแล้วแต่เพื่อนๆนะเชแตมก็ทำตามอัธยาศัยเพื่อนจะนับ1นับ2นับ3ก็ได้ตามอัธยาศัยเลย เชแตมก็ทำพอพลังงานโฟโฟสัมผัสได้ว่าศีรษะจรดปลายเท้าของเราพลังโฟโฟเชแตมก็ เลิกจบเปลี่ยนท่านะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสเต็ปลงไปอีกนะ ไปแชกไปด้านข้าง แล้วก็เข้ามาด้านหน้า แล้วก็ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ลงด้านล่าง ทุกคนจะสัมผัสถึงพลังงาน ศีรษะจรดปลายเท้าพลังงานจะเฟื่องฟู หมุนเวียนดีงามมากนะคะ ค่อยๆไปนะ ไปแบบสบายๆผ่อนคลาย สบายๆผ่อนคลาย มันจะเปลี่ยนท่าแล้วนะ ลงมา และเราก็จะ มือสูงนี้นะมือด้านบนนี้จะรับพลังมือด้านล่างนี้ก็จะรองพลัง บิดตัวนิดเดียว รับพลังบิดตัวนิดเดียว พลังจะเข้าฝ่ามือ ด้านบนด้านล่างประคองพลังไว้นะ โอเค แล้วก็ไปอีกด้านหนึ่ง ฝั่งซ้ายฝั่งที่สูงนะ รับพลังนะ ฝั่งด้านล่างก็ประคองพลังไว้ ผ่อนคลายสบายๆสัมผัสถึงพลังงานเนาะ 99.9999% ความเป็นดินน้ำนะ รูปธรรมในร่างกายของเรานะ 0.0001% ในความเป็น ธาตุดินน้ำลมไฟตรงนี้ก็ยังมีคลาคลั่งไปด้วยพลังงาน ที่ยึดเกาะยึดกลุ่มกันนะ รวมเป็น ร่างเราอยู่นี้เนาะร่างมนุษย์นี้ ดังนั้นเรื่องราวของพลังงานสำคัญ รวมไปถึง อารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยนะคะ มาอยู่ในเรื่องราวของควอนตัมเมกจะทำให้เรา ทัศนะอารมณ์ความรู้สึกนะ มันจะสงบผ่อนคลายไปในเชิงของความบวกความกุศลความบุญนะคะ โอเคอีกครั้งหนึ่ง ด้านสูงนี้รับพลังด้านนี้ประคองพลังนะของพลังแบบนี้ บิดตัวนิดนึง โอเคละ ต่อไปเราจะเปลี่ยนท่าแล้วนะ อันนี้จะโกยพลังขึ้นมาย่อขานิดนึงนะแล้วก็โกยพลังขึ้นมา หอบพลังขึ้นมา หอบขึ้นมา แล้วก็เก็บพลัง ค่อยๆทำนะคะ โกยพลังขึ้นมานะคะ แล้วก็ เก็บพลัง โกยพลังขึ้นมา แล้วก็เก็บพลัง นาทีนะเราจะรู้สึกทั้งหมดนะ โกยพลังขึ้นมา แล้วก็ เก็บพลัง และเราก็รู้ตัวทั่วพร้อม นะ จะนวดหน้าก่อนก็ได้นะนวดหน้า พลังมานวดหน้านะ หนุ่มหล่อสาวสวยรวยสุดออร่าราศีงานดีเงินเข้าทุกๆวันนะ เพื่อนๆก็คิดเอาละการสโลแกนของตนเองนะเป็นของตนเองนะคะตามอัธยาศัยเลย อันนี้ก็เป็นสโลแกนที่ตามยังก็ใช้มาตั้งแต่ปี54นะ มันคล่องอ่ะมันคล่องมันชอบ ทุกคนก็หาของตนเองนะที่ชอบนะ อ่ะเสร็จแล้วก็นำพลังงานมา รวมไว้ที่หัวใจ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณขันธ์ห้าขอบคุณรูปนามขอบคุณตัวเรา ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์นะ ขอบคุณคนที่เรารักเนาะในครอบครัวของเราทุกคนนะคะแล้วก็ คนที่เรารักนอกครอบครัวนะคะเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะผู้ที่รักกันเนาะแล้วก็ขอบคุณพลังงานนะจากเครื่องคอนตัมเมกขอบคุณพลังงานต่างมิติขอบคุณเครื่องคอนตัมเมก S นะคอนตัมเมก S01 เนาะแล้วก็ขอบคุณ กระแสบารมีท่านมาสเตอร์คำสอนของท่านมาสเตอร์ชิ้นงาน พลังทุกๆชิ้นงานเนาะที่สรรสร้างมาให้เรามีสภาวะที่ดีงาม up level นะขึ้นไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างทำให้เราได้มาเจอกันขอบคุณ พลังชี่นะพลังชี่พลังปานนะชี่นอกชี่ในขอบคุณระบบ MSR ขอบคุณรหัส16หลักนะที่ทำให้เราได้มีสุขภาพมีความสุขนะแล้วก็ ความคล่อง ในการใช้ชีวิตนะในทางที่สมดุลทวีทวีนะคะขอบคุณสมาชิกกัลยาณมิตรขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ